การทำงานในเรื่องของการปฏิรูปทรัพยากรน้ำมาตลอดนะคะ
แล้วป่ะเห็นแล้วไหม เห็นแล้วเหรอ นะ
ซึ่ง
อ๋อ
มีร่างพระราชบัญญัติน้ำอยู่2 ฉบับซึ่งตอน
ของชาร์จอยู่เมื่อเช้าลืมชาร์จ
เนี่ยสลับกันใช้กันเลยพี่
นี้ ยังอยู่ในครม.
ของผมของแท้
คือ ร่างพระราชบัญญัติน้ำของกรมทรัพยากรน้ำ
ผมไม่ชอบไอ้อะไรที่มันซัดซัดอะเอซัด
และร่างพระราชบัญญัติสารสนเทศทรัพยากรน้ำของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ
เฮ้ยนี่อะไรวะเข้ามาอะไรวะ โอ้ยเบื่อไอ้พวกแฮกเกอร์เยอะ
ซึ่งทั้งสองฉบับนี้
อันนี้ออกมาเป็นอะไรพี่
เขาก็มีดีเป็นของ
นะ
กลัวอย่างเดียวเป็นรูปพิเศษที่พี่ซ่อนไว้อะออกมา
เขา แต่ภาคประชาชนวันนี้ อยากจะสะท้อนออกมาว่า
ไลน์
ร่างพระราชบัญญัติการบริหารการจัดการทรัพยากรน้ำของสปช.
เวลาคุณ ถ้าลงในโน้ตบุ๊กนะ เวลาเขาสอนให้ปิดไลน์เขามีขึ้นมาแม่งรูปโป๊เลยแม่งยอมให้
มีข้อดีกว่า หลายประการด้วยกัน
เสียคนเลยนะ
ข้อแรกนะคะร่างพระราชบัญญัติ
เพราะว่าในไลน์รู้หมดนะว่ารุ่นไหนแม่งอุบาทไหนอะไรใช่ป่ะ
การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของสปช.
ไลน์รู้เนี่ย
นี้ ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลรายละเอียดที่อยู่ในร่างตามกฎหมายพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ
มีเกษตรว่าแม่งส่งรูปโป๊มาอ่า ปวดหัวกับมันเพื่อนฝูง
2540 อย่างครบถ้วนชัดเจน
เนี่ยมีไอ้นี่ให้มันแยกเป็น
ทุกมาตราโดยไม่มีการ ปกปิดเนื้อหาแต่ประการใด
E28 for man only อะไรเข้าไปดูไม่ได้
ข้อ 2 ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการทรัพยากรน้ำฉบับสภาปฏิรูปนี้
เดี๋ยวจะเกษตรไม่สวยงามนะครับ
ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนอย่างทั่วถึงตามนโยบายของคณะรัฐบาลนะคะ
เฮ้ยมันโพสไม่ดูรูปผู้หญิงก็มีไอ้ห่า กูไอ้ผู้หญิง เนี่ย มัน
ที่ให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่ถูกต้องในการทำงานของการปฏิรูปอย่างแท้จริง
เดี๋ยว E28 for men only ก็เท
ข้อ 3 ร่างพระราชบัญญัติ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำของสภาปฏิรูปนี้นะคะ
โอ้ โหมันมีแถลงการเลยนะ
ให้ความเป็นธรรมยุติธรรมกับทุกฝ่ายในการใช้น้ำด้วยความเสมอภาคในมาตรา 3 มาตรา 6 มาตรา 7 มาตรา 8 เป็นต้น และมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังไม่เอนเอียงเข้าหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปดังเช่นปัญหาที่ผ่านมา โดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจทางการเมือง หรือผู้ที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจที่สูงกว่าภาคการเกษตรในมาตรา 12 ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ทางภาคประชาชน เราไม่มีอำนาจใดๆหรอกค่ะในการบริหารประเทศ
มีป่ะ
แต่สิ่งที่เราอยากจะวิงวอนร้องขอไปยัง
นี่อย่างมีสิริ ผมพูดได้พูดแล้วมันก็จะพิมพ์
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีป่ะเอ็นซุป
นายกรัฐมนตรีนะคะ
ไม่มี
ขอให้ท่านเนี่ย
นี่
ไว้
นะ
ได้โปรดพิจารณายับยั้ง
เดี๋ยวท่านมันมีไม่
ไอ้
ร่างพระราช
เคยใช้
นี่แม่งแม่นมากเลยนะสิริเสียนะ
บัญญัติทั้งสองฉบับไว้ก่อน เพื่ออะไร เพื่อรอร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของสภาปฏิรูป
แต่พูดไม่ได้มันดัง
นี่ซิก
เพื่อเสนอไปที่คณะรัฐมนตรีก่อน
พลัสซิกธรรมดา นะนี่ซิกธรรมดา
ซิกพลัส
นี่คือสิ่งที่ภาคประชาชนขอวิงวอนร้องขอไปยังท่านพลเอก
ซิกมองไม่เห็นแล้วซิกพลัส
30,000กว่าเองพี่
ประยุทธ์จันทร์โอชา และภาคประชาชนมีความหวัง
นานแล้วไม่ได้ซื้อของใช้ของเก่ามันเสื่อมจนแบบ
แล้วก็อยากเห็นในอนาคตอันใกล้เนี้ย ว่า
เอาไปให้เด็ก
อยากเห็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศณตอนนี้ มีความจริงใจมีความตั้งใจ ในการแก้ไขปัญหาในอดีตที่ผ่านมา ขอให้ท่านได้นำร่างพระราชบัญ